เรื่องที่4นะครับ สมองอันทรงพลังของน้องเอง น้องคงจะเคยได้ยินคนบ่นกันบ่อยๆว่า ไม่ค่อยฉลาดเท่าคนอื่น บางก็ว่าตัวเองหัวขี้เลื่อย สมองช้ากว่าคนอื่น มีความคิดสร้างสรรค์น้อยกว่าคนอื่น หรือว่าหัวสมองจำอะไรไม่ค่อยจะได้เลย ในความเป็นจริงมีหลายคนเชื่อว่า คนเรานั้นหัวดีหรือไม่ก็หัวทึบ ซึ่งเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าใครที่เกิดมาหัวขี้เลื่อย ไม่ว่าจะพยายามขวนขวายสักแค่ไหน เขาก็ไม่มีวันที่จะหัวใสขึ้นมาได้เลย ลองนึกดูสิ ถ้าเกิดวันหนึ่งน้องออกไปซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ยอดเยี่ยมพลังสูง Pentium Intel Inside สลับซับซ้อนที่สุดเท่าที่มีขายอยู่ในท้องตลาด เครื่องราคาเป็นล้านๆ สามารถทำอะไรต่อมีอะไรภายในอึดใจเดียว แต่พอน้อง เอานำกลับมาที่บ้าน แล้วก็เริ่มทำงาน พยายามจะออกคำสั่งให้เครื่องเก็บข้อมูลไว้ทุกครั้ง มันก็มีสัญญาณขึ้นว่า Error ขึ้นบนจอ น้องก็ต้องหงุดหงิดเป็นธรรมดา แล้วน้องจะทำยังไง น้องจะไปโทษเครื่องคอมพิวเตอร์ไหมว่ามันหัวขี้เลื่อย ไม่หรอก น้องไม่ทำอย่างนั้น เพราะว่าน้องเสียเงินไปถึงเป็นล้านแล้ว น้องมั่นใจว่าเครื่องนี้มันสามารถเก็บข้อมูลได้แน่ๆ ถ้าน้องรู้วิธีการสั่งการที่ถูกต้อง น้องจะเปิดดูคู่มือแนะนำวิธีการใช้งาน แล้วน้องก็จะพบว่าน้องลืมคีย์คำสั่งเฉพาะสำหรับใช้ในการเก็บข้อมูลนี้ไป แล้วพอน้องได้สั่งการอย่างถูกต้อง คอมพิวเตอร์ก็ย่อมจะทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับสมองยังไงล่ะครับ ก็เพียงแค่ว่าเราไม่ได้จ่ายเงินเป็นล้านซื้อสมอง และเราก็ไม่เคยได้คู่มือแนะนำวิธีการใช้ เราก็เลยคิดไปว่ามันไม่ดี เมื่อไม่ได้ดั่งใจ อย่างเช่นจำแม่นแล้ว แทนที่เราจะพยายามหาวิธีออกคำสั่งเข้าสู่สมอง ในด้านความจำให้ถูกต้อง เรากลับตราหน้าความจำของเราว่ามันไม่ได้ความ ทำอย่างนี้แล้วจะได้อะไรล่ะครับ ก็เหมือนกับได้ฝังคำสั่งลงไปในสมองว่า ต่อไปนี้ไม่ต้องจำอะไรเลยจะดีกว่า เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็เหมือนกับว่าเราได้ใส่ไวรัสลงไปในสมองเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นน้องอาจจะรู้สึกเคยทึ่งกับความสามารถของคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่วางขายในตลาดไหมครับ แล้วน้องเคยหวังให้สมองของน้องมีพลังมากเท่าเครื่องที่ว่านี้หรือเปล่า แต่น้องรู้หรือเปล่าครับว่าคอมพิวเตอร์ที่มีพลังมากที่สุดที่เคยมีการสร้างขึ้น ซึ่งเป็นเครื่องพวกซูเปอร์คอมพิวเตอร์ครับ ราคาเป็นล้านล้านเหรียญ จริงๆแล้วมีความสลับซับซ้อนเพียงแค่สมองของมดเล็กๆตัวหนึ่งเท่านั้น ใช่ ถ้าเกิดว่าจะสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ที่จำลองความสลับซับซ้อนและหน่วยความจำเท่ากับสมองของคนแล้วก็ เครื่องนี้นะ มันจะกว้างประมาณเขาบอกว่าสัก 0.8 กิโล และยาวถึงประมาณ 700 กว่ากิโลเมตร ถ้าคูณไปคูณมาก็มันคงขนาดพอๆกับเกาะสิงคโปร์1เกาะเห็นจะได้ครับ ซึ่งยังต้องใช้ไฟฟ้าถึง 1,500,000 วัตต์ แล้วก็คงไม่มีใครมีปัญญาหาเงินมาซื้อเครื่องนี้ได้หรอกครับ ประหลาดใจใช่ไหมครับ สมองจริงๆของคนเรานั้นหนักแค่ 1.36 กิโลกรัม แล้วก็กินไฟฟ้าเพียงแค่เท่ากับหลอดไฟ 10 วัตต์เท่านั้นเอง สมองเป็นทรัพยากรที่มีพลังมากที่สุดในจักรวาล และสมรรถนะของมันก็ไร้ขีดจำกัดทีเดียวนะครับ มีคนพูดไว้ครับ ศาสตราจารย์พโยชน์ คุชมิตอโนคิน ยังไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกนี้ได้ใช้สมองของตนเองอย่างเต็มขีดความสามารถ และนี่คือเหตุผลที่เราไม่ยอมรับการประเมินขั้นต่ำของขีดจำกัดความสามารถของสมอง จริงๆแล้วความสามารถของสมองคนเรานั้นไม่มีขีดจำกัด เราต้องรู้ก่อนครับว่าสมองของคนโดยเฉพาะในผู้ใหญ่นั้นประกอบไปด้วยเส้นประสาทต่างๆ เรียกว่านิวรอน เป็น 12,000 ล้านถึง 15,000 ล้านเส้น พอเกิดมาแล้วเส้นประสาทเหล่านี้ก็จะเชื่อมโยงกันสร้างเป็นระบบสายใยของประสาท ตัวกำหนดพลังสมองของเรา หรือที่เรียกว่าความฉลาดนั้นมีอยู่2ประการคือ 1. จำนวนเส้นประสาทนิวรอน แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ อันที่2ครับ คือจำนวนการเชื่อมโยง ถ้าเรายิ่งกระตุ้นสมองด้วยการเปิดโอกาสให้รับรู้หรือด้วยการเรียน ก็จะยิ่งมีการเชื่อมโยงมากขึ้น แล้วเราก็จะฉลาดขึ้น สมองจึงเป็นอวัยวะที่ขยายตัวได้ ยิ่งเราใช้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้น แล้วขีดจำกัดของสมองอยู่ตรงไหนล่ะครับ สมรรถนะของสมองสูงสุดอยู่เท่าไหร่ อย่าลืมว่าเรามีเซลล์ประสาททั้งหมด 12,000 ล้านถึง 15,000 ล้านเส้น เซลล์แต่ละตัวก็เชื่อมโยงกับเซลล์อื่นได้เป็นพันๆเซลล์ และสมรรถนะในการเชื่อมโยงนี้ ถ้าจะเชื่อมโยงกันจริงๆ ก็จะมากเท่ากับการที่คุณเขียนเลข 1 และเลข 0 ต่อๆกันไปได้ถึง 10.5 ล้านกิโลเมตรทีเดียวครับ ทฤษฎีที่ว่าพลังสมองไม่มีที่สิ้นสุดนี้ได้ถูกกำหนดขึ้นโดยศาสตราจารย์พโยชน์คุชมิชอโนคิน โดยใช้กล้องที่ล้ำสมัยเขาเรียกว่าเป็น Advanced Electron Microscope แล้วก็ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ตรวจสอบจนได้ข้อสรุปตามที่กล่าวมานี้ครับ เรเน่ เดการ์ตครั้งหนึ่งเคยพูดไว้ว่า สมองนั้นไร้เทียมทาน คือแต่เขาบอกว่าหัวดีอย่างเดียวยังไม่พอต้องรู้จักใช้ให้ดีด้วย น้องอาจจะสงสัยแล้วว่า เมื่อสมองมีสมรรถภาพที่ไร้เทียมทานและยอดเยี่ยมเช่นนี้แล้ว ทำไมผลลัพธ์ของตัวน้องเองถึงได้แย่อย่างนี้ แล้วทำไมบางคนถึงมีสมาธิสั้นและจำอะไรไม่ค่อยจะได้เลย สาเหตุก็เพราะว่าน้องไม่ได้เรียนรู้วิธีการนำสมรรถนะที่แท้ๆของสมองมาใช้งานให้เต็มที่ น้องไม่ได้เรียนรู้ว่าจะนำความจำอันมหาศาล รวมทั้งความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่ในตัวน้องเองออกมาช่วยน้องได้ยังไง อันที่จริงถ้าประเมินกันอย่างสูงเต็มที่แล้ว ในช่วงชีวิตคนเราได้ใช้พลังสมองเพียงแค่ไม่ถึง1% ของศักยภาพที่มีอยู่ ในการเรียนรู้ที่จะใช้สมองนั้น อย่างแรกเลยน้องต้องเข้าใจให้ได้ก่อนว่าสมองทำงานยังไง ส่วนบนและส่วนกลางประกอบไปด้วยบริเวณซีกซ้ายและซีกขวา เชื่อมโยงกันด้วยเครือข่ายของเส้นประสาทที่เรียกว่าคอร์ปัสคอโลซัม สมองแต่ละซีกมีบทบาทหน้าที่ต่างกัน และคนที่ค้นพบเรื่องนี้ก็คือคนที่รับรางวัลโนเบล ดร.โรเจอร์ สเปอร์รี และดร.โรเบิร์ต ออลสไตน์แห่งสถาบันเทคโนโลยีแห่งแคลิฟอร์เนีย สมองซีกซ้ายของเราดูแลเรื่องความสมเหตุสมผล การเชื่อมโยง การวิเคราะห์ภาษา และการคำนวณ ส่วนสมองซีกขวาดูแลเรื่องจังหวะ ความคิดสร้างสรรค์ สีสัน จินตนาการ องค์รวม และมิติ คนบางคนถนัดใช้สมองซีกขวา ในขณะที่อีกหลายๆคนถนัดใช้สมองซีกซ้าย คนที่ใช้สมองซีกซ้ายมากก็จะได้แก่พวกที่เก่งฟิสิกส์ เลข และภาษา ส่วนคนที่ใช้สมองซีกขวาเก่งจะชอบวาดรูป วาดฝัน และฟังดนตรี หรือสร้างผลงานด้านดนตรี สมองทั้งสองซีกมีความสำคัญและมีพลังเท่ากัน เป็นส่วนเสริมซึ่งกันและกัน แต่น่าเสียดายที่สังคมของเราและระบบการศึกษานั้นของเราตอนนี้มีไว้รับใช้มุ่งเน้นแต่กิจกรรมของสมองซีกซ้ายเป็นหลัก ก็อย่างเช่นเลขและตรรกะวิทยา และเขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับสมองซีกขวา อย่างเช่นศิลปะและดนตรี อาชีพต่างๆที่เน้นการใช้สมองซีกซ้าย อย่างเช่น นักวิจัยทางวิทยาศาสตร์ หรือแม้แต่วิศวกร มักจะได้รับการยกย่องมากกว่าอาชีพที่ใช้สมองด้านขวา เช่นอาชีพเกี่ยวกับศิลปะหรือดนตรี ความลำเอียงอย่างนี้ได้ซึมซับเข้าสู่ระบบการศึกษามาตั้งแต่ต้น น้องเคยสังเกตไหมครับว่าบรรดาวิชาต่างๆที่น้องต้องเรียนตั้งแต่เริ่มเข้าโรงเรียนจะมีไม่ถึง 10% ที่เป็นวิชาของสมองซีกขวา นักเรียนที่ใช้สมองซีกขวา มักจะถูกสาปให้ล้มเหลวทางวิชาการ เพราะเขาถูกบังคับให้เรียนและต้องสอบ โดยการใช้เครื่องมือและวิธีการของพวกสมองซีกซ้าย จึงเป็นการเรียกร้องให้เขาต้องใช้ส่วนของสมองที่ไม่ได้ฝึกใช้งานมามากพอ น้องเป็นนักเรียนกลุ่มนี้หรือเปล่าครับ ถ้าใช่ขอให้น้องเตรียมพลิกเกรดได้เลย พี่จะสอนให้น้องได้ใช้สมองซีกขวา ศึกษาวิชาที่เหมาะกับพวกถนัดสมองซีกซ้าย ถ้าตลอดเวลาที่ผ่านมา น้องใช้แต่สมองซีกซ้ายแล้วก็ลองนึกดูสิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าน้องได้ใช้สมองทั้งสองด้าน เรียนไปพร้อมๆกัน น้องจะใช้สมองได้ถึง2เท่าหรือเปล่า น้องจะได้ใช้สมรรถนะของสมองให้มากขึ้นไหม แล้วน้องจะเรียนรู้การใช้สมองทั้งสองด้านในเวลาเดียวกันได้ยังไง เอาละครับ กลยุทธ์การเรียนที่พี่จะพูดถึงในบทต่อไป จะอยู่บนพื้นฐานและหลักการเรียนรู้โดยใช้สมองทุกส่วน อัจฉริยะบุคคลส่วนใหญ่มักใช้หมดทั้งสมอง ในบรรดาชายและหญิงที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะบุคคลนั้น ที่จริงแล้วเป็นเพียงบุคคลธรรมดาที่ใช้สมองทั้งสองซีกอย่างมีประสิทธิภาพ พอเป็นเช่นนี้แล้วก็ เลยดูว่าพวกเขามีพลังสมองพิเศษที่สุดไปเลย ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นลีโอนาร์โด ดาวินชี เขาใช้ชีวิตอยู่ประมาณสักช่วงปีพ.ศ. 1995 ถึง 2062 ซึ่งอาจจะตรงกับประมาณช่วงต้นของอยุธยาครับ นอกจากว่าจะได้รับการยกย่องว่าเป็นอัครศิลปินของทุกยุคทุกสมัยแล้ว ยังจัดว่าเป็นนักคำนวณ มือฉมังอีกด้วย น้องทราบไหมครับว่าเขาได้ใช้สูตรและทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ สร้างดุลยสัมพันธ์ระหว่างสีสัน และผลกระทบทางศิลปะในภาพวาดของเขาด้วย อีกคนหนึ่งอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ก็เขาเคยสอบตกวิชาเลขตอนเรียนประถม แล้วเคยถูกหาว่าเป็นนักเรียนที่เรียนรู้ได้ช้า แต่ความสามารถทางดนตรี หรือว่าทางสมองซีกขวาของเขานะครับ ได้รับการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เขาเป็นนักไวโอลินและศิลปินที่มีความสามารถทีเดียว ไอน์สไตน์ได้ปลดปล่อยความเป็นอัจฉริยะ และสร้างทฤษฎีแห่งสัมพัทธภาพขึ้น หลังจากที่เขาเรียนรู้ที่จะใช้สมองทั้งสองด้าน เขาเริ่มด้วยการใช้สมองด้านขวา นั่งฝันกลางวัน ไอน์สไตน์ชอบฝันกลางวัน แล้ววันหนึ่ง พอเขานั่งฝันอยู่บนเนินเขาตามปกติ เขาวาดฝันว่าตัวเองขี่แสงอาทิตย์ไปถึงที่สุดของจักรวาล และกลับมาหาดวงอาทิตย์ ฝันที่ว่านี้ทำให้เขาคิดได้ว่าจักรวาลเป็นวงโค้ง ดังนั้นอวกาศ เวลารวมทั้งแสงก็ต้องเป็นวงโค้งไปด้วย แนวคิดนี้เป็นต้นกำเนิดของทฤษฎีสัมพัทธภาพหรือว่า Theory of Relativity นี่ตัวอย่างของอัจฉริยะบุคคลที่ใช้สมองทั้งสองซีกนะครับ นี่คือตัวอย่าง แต่ยังมีอีกมากมาย ถ้าเกิดน้องลองเสิร์ชดู ลอง สืบเสาะดูเนาะ น้องก็จะพบเองครับ